ฮะ <laughs> แต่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  กินถั่วเยอะ วันนี้ไปเที่ยวไหนกันคะวันนี้ก็วันหยุดอีกหนึ่งวันวันแม่นะคะ ออกเที่ยวไหนกัน วันนี้ไปกินข้าวนอกบ้านแล้วแบบโอ้โหคิวเยอะมากเลยอันนี้คืออะไร
โค้ก
ไม่ที่เปิดเหรอ
อืม
ที่เปิดอะไรเหรอ
เปิดไวน์
อ๋อ สวัสดีวันแม่ค่ะสุขสันต์วันแม่ค่ะ แซนดี้สวัสดีแม่แม่ค่ะ แม่แม่ออนไลน์ แม่แม่ออนไลน์ดูแสนดีมาตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่นะแสนดีขอบคุณหน่อยนะ แสนดีขอบคุณจ้าแสนดีขอบคุณจ้ายังไงโอ้มือเต็ม หัดพูดหรือยังตอนนี้เริ่มออกเสียงแล้วค่ะ ปิ๊งปิ๊งก่อนอะปิ๊งปิ๊งรักแม่แม่ปิ๊งปิ๊งยังไงเร็ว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 ปิ๊งปิ๊งปิ๊งส่งสายตาให้กัน ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
เดี๋ยวดิ ปิ้ง
ปิ๊ง
เดี๋ยวนี้ยิ้มหวานลูก
ยิ้มหวานปิ๊งเอ้ยโอเค
เก่งมากค่ะ
แล้วทางนี้ได้ไหมคะทางนี้ได้ไหมคะ1 2 3 ยิ้มหวาน
นี่ตอนนี้ ยิ้มหวานหนึ่งสามสามยิ้ม
ปิ๊ง
ปิ้ง
ยิ้มหวานปิ๊งปิ๊งโอ้ <laughs> so cute ขอบคุณค่ะ ปิ๊งปิ๊งให้คุณพ่อเหรอ ขอบคุณค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ เมื่อวานแม่ไปร้องเพลงที่งานที่เมืองทองธานีมาใช่ไหมคะ คนเยอะมากเลยมีแต่ คนคิดถึงแสนดีทั้งนั้นเลย พี่ๆถามหาว่าแสนดีมาด้วยหรือเปล่านะ แสนดีนอนอยู่บ้าน ตอนนี้10 เดือนแล้วค่ะใกล้จะ1 ขวบแล้ว หุย คุณพ่อทำอะไรอ่ะเอาอย่าเพิ่งไปเช็ดสิ
อืม
<laughs> สวัสดีพี่ๆค่ะวันนี้ดูไทยรัฐทีวีอ้อเหรอวันนี้ออกเหรอคะ อ๋อวันนี้เราออกไทยรัฐทีวีกัน
อ๋อวันแม่
วันแม่วันแม่เพิ่งไปถ่ายมาเมื่อวันก่อนเอง เอ้ยฮัจจูฮัจจู ฮัจจูฮัจจู อ๋อคุณพ่อฮัจจู ฮัจจู ถ้าเกิดฮัจจูจริงเขาจะไม่ขำ สวัสดีค่ะข้าวหอมฮัจิวอุ้ยหล่นเลย เป็นห่วงคุณพ่อเหรอคะคุณพ่อฮัตชิว แสดงว่าฝนจะตกคุณพ่อฮัตชิว 1 2 3ฮัตชิว ฮัตชิว ฮัตชิว แสนดีเป็นห่วง ขอบคุณค่ะฮัตชิว คุณพ่อไม่ได้เป็นไร คุณพ่อฮัตชิวเฉยๆค่ะ เหมือนพ่อมากเหมือนพ่อมากมาก เครื่องวัดอากาศใช่คุณพ่อเป็นภูมิแพ้ อยากได้กำลังใจจากพี่เปาวันนี้วันที่15จะไปแข่งแล้วสู้ๆนะคะเอากำลังใจจากแสนดีไปด้วยนะ คุณแม่ก็จะหาชิวอะทำไมวะ ทำไมอะ <coughs> เอาขอแอลกอฮอล์หน่อย ฮัดชิวกันใหญ่เลยทำไมอะลูก เดี๋ยวให้คุณแม่ล้างมือแป๊บนึงนะคะ โอเค ฮัดชิวอะ อ้าว ฮัดชิวตามคุณพ่อเลยอ้าว อ้าว อ้าว ดาว ฮัดชิว เดี๋ยวแสนดีฮัดชิวไหม
ฮัชิว ฮัชิว
ฮัดชิว เอ๊ะ คุณพ่อจมูกตันละ ทำไมคะ bye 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 นี่นะนี่คือเรือนะเรือบรรทุกขนทรายแล้ว ปัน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 เป็นปัน ปัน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  ปัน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  ไป น้องเก่งมากหน้าหยิกแก้ม แสนดีจะออกข้างนอกไหม ออกไหมคะ ไปไหมคะลูกไปไหม โอ้วันนี้แต่งตัวเป็นไดโนเสาร์เหรอ วันนี้แต่งตัวเป็นไดโนเสาร์เหรอคะ อ๋อจะทำ โอ้ยไม่ใช่ แม่ไม่เกี่ยว
ดี
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วกเพิ่งกินนมไปลึกไปลึกลึกลึกมากลึกมาก
เอ้ยลึกไปแล้วลึกลึกไปลึกไป
คุณพ่อเอาปลาให้แสนดีตัวหนึ่งได้ไหม
โอเค
ว้าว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 ว้า
อ้าวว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 ้าว
ฮะทำไงทำไง ว้าวว้าวว้าทำไง
เอาอะไรให้ตัวหนึ่งนะ
ปลา
อ่า
ปลาหรือเห็ด หรือว่าไอ้กลมๆก็ได้ให้เขากัด โอ้ทำตาม
อืมเก่งมากค่ะ
เก่งมาก
อ้าวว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 ้าว ว้าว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 
<laughs> โอ้ทำตามไหนขอดูนิ้วหน่อยดินิ้วมันวายน้ำลาย
ใช่แล้ว
ไหนไม่เล่นน้ำลายนะ โอ้เอาน้ำลายมาถูโต๊ะโนโน ไอ้โอ้ยกัดนิ้วแม่ <laughs> กัดนิ้วแม่ได้ไง <coughs> รู้แหละ คันคอ เพราะว่าเมื่อกี้กินถั่ว ซื้อถั่วมาจาก <coughs> งานโอท็อปค่ะ นี่ซื้อมาแพ็คหนึ่งโอ้น่ากินมากอร่อย แต่คันคอ หาเวลาไปหาแสนดีได้เลย <coughs> พรุ่งนี้ติดตามแสนดีด้วยนะคะพรุ่งนี้รายการสดนะคะช่องวันนะคะ ฝากติดตามรายการเที่ยงวันด้วย แสนดีจะไปกับคุณแม่คุณแม่จะไปร้องเพลงแสนดี อยากกอดเอาไว้ ให้นานให้นานตราบจนนาทีสุดท้าย ถ้าวันหนึ่งฉันหายไปขอให้เธอยังหายใจ โปรดจงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจเสมอ ฉันอยู่ทางนี้ยังรอคอยให้เธอกลับมาอยู่นะ ฉันมีแรงเมื่อเห็นเธอขอแค่เพียงได้พบเจอ ได้กอดกับเธอก็เป็นวันที่แสนดีมีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ มองเห็นดวงดาวส่องแสงสว่างตาคืนมืดมิดที่ดวงจันทราเจอจ้าสว่างไว้ใจดวงน้อยยังคอยคนรักที่เคยถนอมสุดหัวใจ ยังคงคิดถึงเพียงแต่เธอไม่ว่าจะอยู่ที่ใด แค่เธอผู้เดียวที่ฉันปรารถนา
ทำอย่างนี้ใช่ไหม
อยากให้เธอช่วยหวนกลับมาอีกคราได้ไหม วอนสายลมช่วยพัดสะกิดกระซิบเอาคำของฉันไป โอบกอดเธอแทนคำว่ารักจากคนที่อยู่แสนไกล อยากกอดเอาไว้ให้นานให้นานตราบจนนาทีสุดท้าย ลี่ทักทายเถอะ
ดี
ถ้าวันหนึ่งฉันหายไปขอให้เธอยังหายใจ โปรดจงรู้ไว้ฉันยังภูมิใจ เสมอ ฉันอยู่ทางนี้ยังรอคอย ให้เธอกลับมาอยู่นะ
ลี่อยู่ปะ
ยังอยู่ยังอยู่
ลี่รู้ปะเนี่ยไอ้อาร์มมีน้องกันนะ
ฉันมีแรงเมื่อเห็นเธอ
อาจจะรู้แล้วล่ะ
ขอแค่เพียงได้พบเจอ ได้กอดกับเธอก็เป็นวันที่แสนดี มีเธอคนนี้ ให้ชื่นใจ ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดี มีเธอคนนี้ ให้ชื่นใจ
อะไรลูก
ตบมือให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะตบมือ ถ้าเพลงเพราะตบมือหน่อยได้ไหมคะ โอเคโอเคโอเคกำลังดูของใหม่อยู่
อันนี้เขาเรียกว่าที่บังแดด
สวัสดีค่ะพี่เปาอยู่จังหวัดอะไรพี่เปาเกิดที่สุพรรณค่ะพี่เปาเป็นคนสุพรรณแต่ว่าตอนนี้อยู่กรุงเทพ
ที่บังแดดลูก ที่บังแดดให้หนูอะที่บังแดด
ทำไมวันนี้ผมคุณแม่เหมือนไอ้นี่เลยอะทองกวาว คุณแม่เป็นทองกวาวเหรอวันเนี้ย
ไหน
ดูสินี่อันนี้ ผมทองกวาว ทองกวาวแบบธรรมชาติดูสิ <laughs> แต่นี้คุณแม่เป็นทองกวาวธรรมชาติเลย ขอบคุณหัวใจค่ะฝากเพลงด้วยนะคะเข้าไปชม MV กันหรือยัง ชอบไหมชอบไหม
แล้วข้างนอกมันมืดจัง
นั่นน่ะสิฝนจะตกเหรอใช่ปะ
ฝนตกเหรอ
ที่รักถึงเดฮัตชิว มองข้างๆมันชินจังเลย <laughs> แสนดีเป็นชินจังหรือเปล่าฮะ แสนดีเป็นชินจังจอมแกนหรือเปล่า
เอาไปนั่งรถเล่นกัน
โอ๊ยไปนั่งรถเล่นเหรอคะเอารถอะไรไป
คุณแม่อุ้มนะเอามอเตอร์ไซค์
ได้ โอเคมอไซค์นะเราไปซิ่งมอไซค์กันนะ
อะไร จะไปเหรอไปกับพ่อเหรอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปละ <laughs> เพลงนี้ซึ้งมาก มองพ่อไม่หยุดเลยเขารักกัน
เรารักกัน
เรารักกันชอบกันด้วยใจโอ้มีซบด้วย
ดูสิ ดูสิ เรารักกัน
แม่เสียใจ
วันนี้วันแม่ลูก
วันนี้วันแม่
วันนี้วันแม่ต้องให้เขาหน่อย วันหนึ่ง
<laughs> วันนี้วันแม่ให้แม่เธอะ
วันหนึ่งเนาะ หนึ่งวันโอเคไหม
<laughs> นี่เพิ่งตื่นกันเลยนะพ่อกับแม่ก็หลับแสนดีก็หลับเพิ่งตื่นอาบน้ำนะคะแล้วก็กินข้าว
โง่หอมนะ
เนาะแสนดี
หอมหอม
กลิ่นนี้หอมมากเลยแสนดีใช้แชมพูแบบหรือว่าเด็กเป็นคนผิวหอมเนาะแล้วยิ่งใช้แชมพูแล้วมันก็ติดทนนานมากเลย
ไปไปคือ แสนดีเรียกแล้ว
ป่ะโอเคทุกคนแสนดีจะไปซิ่งแล้วนะคะ ไหนคุณพ่อเอาหน้าโผล่มาซิเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมคะ เฮ้ย เหมือนกันเลยขนาดนั้นนะ ยิ้มหวานปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งไอ้ อีกทีหนึ่งก็ต้องปิ๊ง <laughs> โอเคพี่ๆไปแล้วนะ
ดีเด็กแอทแทก อ่ะซบแม่หน่อยดิ
ซบแม่หน่อยซบแม่นิดนึง
ซบแม่บ้างอ่ะแม่อุ้มดิ
อ่ะอ๋อ ซบแม่ได้ไหมซบแม่เหมือนซบพ่อมากินหน่อยได้ไหม หนึ่งสองสามรักกันรักกันยังไงรักกัน ว้าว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 
คางเลย
ว้าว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  เฮ้ย
เด็กซอมบี้
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยโอเคซบแล้วซบแล้วซบแล้วโอเค ชื่นใจแล้วโอเค นั่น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  อ๋อขอเหรอขอให้ค่ะ เทเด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 เทเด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  เทเทปะตึงตึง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  The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round, all through the town. สันนีไม่ไปซิ่งปะไปซิ่งไหม หัวหอมเด็กหัวหอม เด็กหัวหอมมากเลย มันหอมได้ขนาดนี้นะคะมันหอมมากๆเลยค่ะ หอมได้ทั้งวันเลยค่ะ ทำไมหอมขนาดนี้ มันทำไมหอมขนาดนี้แล้วฮะ หอมมากเลย ขอบคุณค่ะขอบคุณที่อวยพรวันแม่ด้วยนะคะเป็นวันแม่ปีแรกของแซนดี้ปีแรกของคุณแม่ด้วย
เริ่มมาแล้วมีผ้าไหม ผ้ามา
ว่ะนี่ผ้าอยู่นี่ผ้าอยู่ น้อง10 เดือนค่ะ ใกล้จะขวบแล้ว
แม่เช็ดกลัวแห้ง
กลัวเจ็บ
ไม่เจ็บหรอก นี่ดูเขานี่
โอ้ยเจ็บ
ไม่เจ็บ เจ็บเลย
พ่อมือหนัก ฟันจะขึ้นใช่ไหม ฟันล่างขึ้นแล้ว2ซี่ ฟันบนขึ้น1ซี่ค่ะ
พ่อไปเตรียมน้ำก่อนนะ
โอเค คุณพ่อเช็ดรถด้วยนะ ทำไมหอมขนาดนี้คะทำไมหัวหอมจังเลย น่ากินมากเลยหัวเนี่ย กินองุ่น กินองุ่นหอมหวาน เขาเป็นกลิ่นองุ่นที่หอมหวานแล้วเขาก็ เป็นกลิ่นแบบ woman เป็นกลิ่นแบบ soft เป็นกลิ่นคาราเมล softed เป็นกลิ่นอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้า เป็นกลิ่นที่แบบมัน yummy yummy เป็นกลิ่นที่เป็นมิจจี้มากเลย
อะไรวะมิจี้
เป็นกลิ่นที่แบบมีความ nutty มีความ mushroom
มีความมัดรูมด้วย นึกว่าเป็นเชื้อรา
มัน มี <laughs> กลิ่นแบบมันเป็นแบบอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่อแล้วก็ al dente
ออดันเต้
al dente มันกลิ่นแบบ แบบ ซูดนะซูด หอมมากเลย อะไรไปไหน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  ไปไหนคะ ไว้ตรงนี้นะ <laughs> โอ้หอมเยอะเกินไปเหรอคะ แต่นี่ไปลาพี่ๆ bye bye ก่อนค่ะ bye bye พี่ๆนะ เดี๋ยวสวัสดีไปซิ่งก่อนนะคะ bye bye ค่ะ ไปเร็วเร็วเร็วสวัสดี bye bye นะลูก bye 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 ยิ้มหวาน bye bye ติ้ง ติ้งปิ้งปิ้ง <laughs> หลายรอบแล้วนะแสนหลายรอบแล้วนะ bye bye เก่งค่ะ bye bye ตบมือให้แหละ